หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องมี Trackpad ตัวนี้ด้วยในเมื่อ iPad เองก็เป็นอุปกรณ์ในการจิ้มจออยู่แล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราถนัดจิ้มจอกับการใช้ iPad มาโดยตลอด มันก็ไม่มีปัญหาที่จะต้องมาใช้อุปกรณ์เสริม หรือซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่คุ้นเพิ่งเปลี่ยนจากการใช้โน้ตบุ๊กมาใช้ iPad ซีว่าตัวนี้อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้คุณช่วยทำให้การทำงานต่างๆคล่องตัวแล้วก็สะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำไฟล์พวกเอกสารแบบ Excel ตารางอย่างเล็กอย่างถี่เลย คุณสามารถกดครอบไปทั้งหมดทั้งเอกสารหรือกดตารางเล็กๆ ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้แบบ cursor ในการลาก ไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนอาจจะรำคาญหน้าตา cursor ที่ปรากฏอยู่บน iPad แต่ว่ามันไม่ได้โชว์ให้เห็น cursor ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ได้กดใช้อยู่สักพักหนึ่งตรงนี้มันก็จะหายจากหน้าจอ iPad ไปค่ะ ถ้าเราลากนิ้วนะคะ ไปตรงที่แอปพลิเคชันแอปแอปหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำท่าเหมือนแบบจะคลิกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย จากตรงกลมๆที่ชี้อยู่มันจะกลายเป็นแอปใหญ่ขึ้นมานิดนึง ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเราไปจิ้มที่ตัวหนังสือมันก็จะเป็นแบบขีดขีดเนี่ยอย่างนี้เลย นี่นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยครอบคำที่เราต้องการหรือตรงที่เราต้องการจะเลือกจริงๆเนี่ยได้เป๊ะมากๆในการใช้งาน วิธีการใช้งานเนี่ยก็เหมือนการใช้งาน Trackpad ในอุปกรณ์ Mac เลยค่ะ เหมือนกันเดี้ยเลย แต่แค่มันเอามาเพื่อช่วยเหลือในการสั่งงานบน iPad เดี๋ยวจะสอนวิธีการสั่งงานง่ายๆนะสามนิ้วขึ้นนะคะ จะเป็นการกลับไปที่หน้าจอของ Home Screen ไม่ว่าคุณอยู่ในแอปไหนก็ตาม ถ้า สาม นิ้วขึ้นแบบนี้จะเด้งกลับมาที่ Home Screen ค่ะ สาม นิ้วสไลด์ไปแล้วอยู่ตรงกลาง จะเป็นการเปิดทำงานแอปที่กำลังเปิดอยู่ทั้งหมด แล้วก็เรียกดูได้ สาม นิ้วสไลด์ซ้าย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นการเปิดดูแอปที่เราเปิดไว้ทั้งหมด เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขวาแบบนี้นะคะอืมเปิดหลายแอปเลย สอง นิ้วขึ้นลงจะเป็นการ go up down นะคะ อันเนี้ยซีลอง test กับการเปิด App Store ของซีซึ่งถ้าเกิดซี scroll ลงก็จะเห็นแอปพลิเคชันหลายๆแอปที่เราอยากจะกดดาวน์โหลดต่างๆ ปกติ สอง นิ้วคลิกเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะของการคลิกขวาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะสามารถทำการ install แอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ได้นะคะ ไม่เอาก็ cancel ไป ใช้งานง่ายมากเลยอะสำหรับการค้นหาแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะ ดัน สอง นิ้วขึ้นนะคะ จะเป็นปุ่มในการ Search ซึ่งซีมองอรรถประโยชน์หนึ่งนะคะของการใช้ตัว Trackpad ตัวนี้ก็คือว่าเวลาสมมุติเราอยู่ในการสัมมนาแล้วเราเดินไกลออกมานิดนึงจากจอ iPad ซึ่ง iPad อาจจะต่อกับโปรเจคเตอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย เราอาจจะสามารถใช้การสั่งงาน iPad ผ่านทาง Trackpad ตัวนี้ก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ไม่เหมือน Laser Pointer นะ หรือว่าแบบปุ่มในการกดก็สั่งงานหน้าจอด้วยวิธีการลากนิ้วแบบนี้เท่ดีอะวิธีการที่สมมติซีอยู่ในหน้าโน้ตแล้วซีต้องการจะเรียก Doc แอปพลิเคชันข้างล่างเนี้ยขึ้นมาก็คือลาก หนึ่ง นิ้วลงมาแบบนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาให้เลือกสั่งงานนะคะ ถ้าสมมุติว่า หนึ่ง นิ้วนะคะ slide over ไปไปปัดเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ในการสั่งงานได้เช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเรากดแล้วก็ค้างเอาไว้นะคะ ก็จะเหมือนเวลาเราแตะหน้าจอค้างไว้ที่แอปพลิเคชันนะแอปก็จะดิ้นดิ้นดิ้นเหมือนกับว่าจะจัดการหน้าจอเป็นแอปจะเลื่อนแอปไปไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คือ Magic Trackpad ตัวนี้ค่ะ จริงๆ แล้วสำหรับการทดสอบเพื่อที่ exercise การลองใช้เดี๋ยวพอ Magic Keyboard มานะมันจะสั่งงานเหมือนตัวนี้เปี๊ยบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าเอออยากได้ trackpad ใหญ่ๆ ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครคิดว่าเอารวมๆทุกอย่างเลยได้ไหมรอซื้อ Magic Keyboard แล้วเดี๋ยวซีจะรีวิวตอนที่มันมานะคะ แต่ตัวเนี้ย material มันสะใจซีมากอะมีความแบบมีความเป็นกระจกแบบ นิด ๆ แล้วเวลากดมันจะแบบมี force touch เบาๆอ่ะ คือดี ใน Magic Keyboard ที่กำลังจะออกในเดือนหน้านี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Force Touch เลย เดี๋ยวซีต้องขอลองดู ซึ่งซีมองว่าถ้าอยู่ในแบบ cover แบบนี้ไม่มีทางทำ Force Touch ได้นะคะ ตัวนี้น้ำหนักของ Force Touch ในการกดสามารถกดได้น้ำหนักเท่าเท่ากับที่ MacBook ทำมาเลยค่ะสำหรับตัว Magic Trackpad นี้สามารถตั้งค่าได้เป็นคอมพิวเตอร์เลย ตั้งแต่เรื่องของ Force Touch หรือ Speed ในการสั่งงานให้มันแบบเร็วๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถไปทำการตั้งค่าได้ในรายละเอียดของตัว setting ของตัว Trackpad ตัวนี้ผ่านทางแอปพลิเคชันที่อยู่ในตัว iPad ระหว่างการเชื่อมต่อของมันได้เลยค่ะ ซึ่งก็จะสามารถวัดนะคะเปอร์เซ็นต์ต่างๆของแบตเตอรี่ของตัว Magic Trackpad ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าใช้วิธีการชาร์จ ซึ่งอ่ะเอาชาร์จร่วมกันกับทาง MacBook หรือว่าเสียบชาร์จเลยก็เป็นไปได้ค่ะ ตัวชาร์จมัน โดยรวมซีว่าดีซีก็ชอบตัวนี้น่ารักดี